สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับและคลิปนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคือ ผมก็นั่งคิดคิดดูนะว่าเอ้ยเราจะทำคลิปอะไรต่อไปดีนะฮะ จนผมได้มาดู เครื่องมือใกล้ตัวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือซึ่งเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือใครๆก็ต้องมีติดตัวถูกไหม แล้วเดี๋ยวนี้มันก็เป็นสมาร์ทโฟนกันหมดนะครับมันก็เลยทำให้เราได้ใช้แอปพลิเคชันต่างๆเช่นเกมเช่นกล้องถ่ายรูปอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ หรือแม้กระทั่งแต่แอปที่เคยรีวิวไปอย่างเช่นสนามหลวงซึ่งตอนนี้มันก็ หายไปไหนไม่รู้นะหรือแอปใหม่นะครับChess Dual นะ หรือแม้กระทั่งนาฬิกาจับเวลา ที่เอาไว้ใช้เล่นหมากรุกนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงเป็นคิวของ Siam Chess นะครับอ่านชื่อแอปถูกไหมวะเนี่ย ทำไมผมถึงต้องมาทำคลิปรีวิวเจ้าแอป Siam Chess เพราะผมคิดว่ามันเป็นแอปที่โคตรจะดีและคุ้มค่ามาก ผม มไงที่มันเล่นอย่างเงี้ยแล้วกด2นิ้วนิ้วโป้งกดอย่างเงี้ย คือมันก็เร็วนะแต่อันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแบบนี้ถนัด แล้วคุณเจอกับแนวตั้งแบบนี้อันนี้มันก็ถือว่าเป็นข้อเสียแล้วกันแต่สำหรับผมผมเล่นแนวนี้ไงแล้วผมเอามือจิ้ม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 แบบนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีพวกโฆษณาติดมานิดหน่อยนะครับนี่ก็ดูมันไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะ ในโหมดตรงนี้มันจะมีอยู่2โหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเนาะ โอเค Single Player Single Player เนี่ยก็จะเป็น เล่นกับบอทนะครับเล่นกับโปรแกรม นี่ผมไม่ค่อยซีมากไม่ค่อยซีเรียสนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกว่าเนี่ยแอปเนี่ยทุกคนที่เป็นนักหมากรุกไทยควรจะต้องมี ก็เพราะว่าเนี่ยครับ two player เนี่ยแหละ two player จะมีอยู่2โหมดนะครับ two player จะมีอยู่2โหมด เราสามารถปรับ กระดานได้ตามใจชอบเลยนะมันไม่คิดตังค์นะครับ เนี่ยฮะผมก็จะปรับเป็นสี ที่เขาให้มาเป็นค่า default แล้วกันนะครับ ตัวหมากจะมีอยู่2แบบนะครับคุณเห็นไหมครับตรงนี้มันจะมี normal กับ face to face ถ้าเป็น normal จะสำหรับ เล่นคนเดียวงงไหม two player แต่ว่าเล่นคนเดียวเล่นอย่างนี้ มันเป็น ให้เราเดินคนเดียวอย่างเงี้ยสองฝั่งนะครับเอาไว้ใช้ในการถอดหมากซึ่งมีประโยชน์โคตรโคตรนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะแล้วไม่รู้จักว่าเอ้ยการถอดหมากมันคืออะไรนะครับการถอดหมากมันก็คือการที่เราเอาอันนี้เป็นนิยามจากผมเองนะ เหมือนการเอาโจทย์สักอย่างมานั่งวิจัยแล้วมานั่งแก้ปัญหานะฮะ เพื่อหาคำตอบที่มันดีที่สุดว่าแนวทางการเดิน ในรูปแบบนี้ควร เราเดินออกไปข้างนอกสมมุติเราอยู่นั่งรอรถเมล์อย่างเงี้ยนั่งรอรถเมล์แล้วก็นั่งอยู่กับเพื่อนเงี้ยเราไม่ได้แบกกระดานหมากรุกมาแล้วเราอยากเล่นหมากรุก การที่เราเล่น two player แล้วเล่น normal เนี่ย คนที่เป็นสีขาวมันก็จะดูง่ายถูกปะเนี่ยคนที่เป็นสีขาวจะดูง่ายแต่คนที่นั่งอยู่สีดำอ่ะนึกออกอ่ะนั่งอยู่สองฝั่งแบบเนี้ยสีดำมันก็จะดูยากนะครับเพราะงั้นเขาจึงมีอีกโหมดนึง ที่เรียกว่า face to face แบบเนี้ย มีการเตือนบอกนะว่าเราลุกฝั่งตรงข้ามแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามลุกเรานะครับ หมุนขุนมายืนที่แท่นถ้าหมุนขุนมายืนตรงแท่นนี้ได้เนี่ยชนะได้แล้ว ชิวๆเลย โอ้ถ้ามันเอาเรือลุกม้าปิดไม่ได้เนาะเราต้องเอา ตัวอะไรวะเนี่ยไอตัวนี้มันชื่อ กินนะฮะ โอเคลุกจนยังวันเนี้ยเดินโคนตรงๆจนไหมเนี่ยจนนะจนบอกว่าจนป้าบ หน้าก็ราวๆนี้หลักๆก็คือวิธีการที่เราเล่นกับพวก แอป มือถือหรือโปรแกรมหมากรุกในคอมเนี่ยถ้าเราได้เปรียบมันนิดนึงแล้วถ้าเราค่อยๆขยายความได้เปรียบนะมันจะ snowball ไปเรื่อยๆไง สุดท้ายแล้วมันจะเดินง่ายถึงแม้ว่าเมื่อกี้เราจะลุกจนยากนะ เพราะว่า คิดไม่ออกว่าจะลุกจนยังไงนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เราได้ทำเกมมาได้เปรียบมากๆตั้งแต่ต้นไงความ snowball มันมาไง เราก็เลยเดินชิวๆได้นะครับไม่ต้องถึงกับว่าต้องเค้นความคิดอะไรเยอะนะก็ดูขำๆไปนะอย่าไปซีเรียสจริงจังว่า ตานู้นต้องเดินนั่นตานี้ต้องเดินนั่นนะก็อย่างที่ผมบอกคือ ผมดูแล้วก็เดินดูแล้วก็เดินนะครับไม่ได้แบบนั่งจ้องอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเคครับสำหรับแอปนี้เนี่ย ต้องย้ำอีกครั้งนะถือว่าดีนะ ถ้าให้คะแนนเต็ม10เนี่ย ถ้ามันก็ตอบ โจทย์สำหรับผมมากเลยนะ ที่ผมเอาไปถอดหมาก ผมก็ให้สัก 9 เต็ม 10 เลยแล้วกัน อีก1คะแนนที่ไม่ให้ เพราะว่ามันยังมีข้อบกพร่องอยู่นิดหนึ่งนะฮะ ตรงที่ มันไม่สามารถตั้งหมากได้ อย่างเช่นเราจะตั้งรูปเนี้ย โผล่มาเราขุนมาวาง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 แล้วเราก็ถอดคนเดียว เดิน2ฝั่ง อันนี้มันยังทำไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันทำได้เนี่ย เอา10ไปเลย นี่คือ the best แห่งแอปหมากรุกไทยเลยนะ ก็ราวๆนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะช่วยเหลือช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ ก็สามารถโดเนทได้ที่ใต้ลิงก์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ